สวัสดีครับวันนี้เรามาดูพามาดูกระต่ายนะครับ กระต่ายไม่ใช่กระต่ายป่านะครับ กระต่ายเขามาเลี้ยงไว้ที่ วนอุทยานเจ็ดคตโป่งก้อนเส้านะครับ ให้คนเที่ยวเข้ามาดู วันนี้อากาศดีนะครับที่เจ็ดคต ตอนบ่าย แดด ออกครับแดดออกก็ไม่ร้อนมากครับถ้าไม่ไปตากแดดนะครับ นั่งในร่มก็พออยู่ได้ครับ แถวนี้ ถือว่าสวยงามครับที่ คนแถวสระบุรีมาพักกันครับแถวนี้ครับ ยังพอมีสัตว์ป่าให้ดูมั่งครับมีนก มีไก่ป่า จะถ่ายให้ดูรอบๆครับสำหรับคนที่ไม่เคยมานะครับ นี่ร้านนี้จะกางเต็นท์ได้นะครับ ส่วนมากจะเป็นขี้เหล้าครับมาเยอะ กองเบียร์เพียบเลยครับ ร้านนี้กางเต็นท์ได้หมดนะครับ มีบ้านพักให้นอนด้วยนะครับ ครับ ดูพอสังเขปครับ สำหรับใครที่จะมาจากกรุงเทพ จากทั่วประเทศนะครับ บรรยากาศดี ร่มรื่น เฮ้ยมันตายยังวะ หนาวหรือไงวะเนี่ยฮะ หนาวหรือ โอ้หนาวเราเด็ หนาวเป็นด้วยวะ หนาวครับ นี่ครับคือไฮไลท์นะครับตรงนี้ บ่อน้ำครับ ปั่นจักรยานรอบได้นะครับ มีจักรยานเช่าให้ด้วย หรือเราจักรยานมาเองก็ได้ครับใส่ รถเรามา ปั่นรอบสระนี้ครับ แต่อย่าปั่นขึ้นเขา ถ้าใครไม่มีเต็นท์ก็เช่าที่นี่ได้นะครับ ไม่แน่ใจราคาเท่าไหร่ ผมก็ไม่เคยมานอนเหมือนกันครับ แค่นี้นะครับสวัสดีครับ